สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง มาเดี๋ยวคลิปนี้ฮะกับมาเบิง รถไถฟอร์ดครับผมไถนาจ้างครับผมมื้อนี้ ไถนารับจ้างอู้หญ้าหลายครับผม หญ้าอู้ยหนาตึบเลยว่ะ โอ้ หญ้า มึงพี่ล่ะ เต็มเลยครับผม คุณพ่อเพิ่นให้มาไถไว้ครับผม ไถขายงขายหญ้าไว้เพราะว่าเฟืองเพิ่นก็จูดบ่ได้เด้อครับปีนี้เพิ่นเพิ่นบ่ให้จูด เฟืองเฟืองนี่ก็จูดบ่ได้เด้ เพราะว่า ควันมันหลายครับผมปีนี้เพิ่นบ่ให้จูด ก็เลย มาไถไว้เลย อู้ รถค่ายดังของอาจารย์สุรชาติเฮานี่โอ้ หญ้าหลายๆนี่ก็ ไถม่วนครับผม ปื๊ดหญ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปเดี๋ยวเฮามาติดตามชมเบิ่ง กันไปพร้อมๆกันเลยครับผมนี่ ผลงาน <coughs> ผลงานรถไถฟอร์ดเฮาสิ ออกมาดีบ่ครับมื้อนี้ ไถนาป่าหญ้าครับผม เอาดีๆงามๆเด้ออาจารย์ไปเฮามื้อนี้ จัดไปอย่าให้เสีย โอ้ ป๊าดพี่น้องเอ้ย เขาเลิกดีขนาดว่า <coughs> โอ้ โอ้รถคือแห้งดีกว่าเก่าวะ ป๊าดรถขายอาจารย์สุรชาติแน่นอนเว้ย เอ้ย หญ้าหลายๆนี่ปวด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 เข้าไปเลยวะครับ โอ้ย สมฉายา สมฉายาไอ้ดีตัวนี่ รถขายดังเนาะครับเนาะ แห่งเมืองร้อยเอ็ดครับผมนี่ โอ้ โอ้ เอาเบิ้งหญ้าหลายๆเนี่ยอาจารย์เลย โอ้ อืม ปาดพี่น้องเลย โอ้ถ่ายสมัยเทื่อนึงไถบ่ได้เยอะนี่ หญ้ามันหนาแห้งครับผม หญ้าหลาย โอ้ โอ้ตาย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 พี่น้องเลย เอ้ยได้ยินแต่เสียงเนาะตาบตาตาบตาตาบอยู่ โอ้เจอกับผาน ซี เอ็ม ที ของเฮานี่เป้อแน่นอนแฮงว่ะ ลีลาการไถก็กินขาดครับผม เอ้ยมัน เสี่ยวสาวเสยว่ะพ่อใหญ่นี่ อ่า เอฟ ซี ท่านใดสนใจรถไถฟอร์ดก็อย่าลืมนะครับเด้อ ติดต่อเข้ามาได้ครับผมทั้งค่ายอาจารย์สุรชาติครับผม แห่งเมืองร้อยเอ็ดครับผม อือ มันแม่นโอ้ยปลาหญ้าหรือเป็นหยังล่ะอาจารย์เอ้ยเฮาบ่นี่ โอ้ อู้ หญ้าหลายอีหลีเว้ย โอ้ ตาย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 พี่น้องเอ้ย หญ้าหลายแฮง อุ้ย หญ้าหวายหรือหญ้าหยังน้อนี่เนาะ ปึ้มเลยว่ะ แต่ว่าให้อาจารย์ใบเพิ่น ตั้งหางใหม่อยู่เรื่อย เดี๋ยวมันสิไถบ่เข้าของคุณพ่อเพิ่น เอ้ย โอ้ยถ้าถ้าได้เทื่อนึงบ่ได้กินเด้ครับนี่ หญ้ามันหลาย ไถบ่ลงดอกไถบ่เข้า ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ละ ถ้ารถไถน้อยไถบ่เข้าครับผม เออ สังเกตโลดครับพี่น้องส สปริงคลัตช์ท้ายก็เปลี่ยนใหม่เด้ สปริงคลัตช์ท้ายก็เปลี่ยนใหม่ครับผม อ่าตัวใดมันเก่าแล้วหรือว่ามันเสื่อมสภาพแล้วก็ สมควรเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนออกไปเลยครับผม เพราะว่า รถไถฟอร์ดนี่เป็นรถ ที่ว่า ใช้ ใช้งานดีพอสมควรอยู่เดะ ใช้งานหนักงานดีครับผม งานหนักๆสิก็ เฮ็ดได้เดะครับ เหมางานหม้องละสี่ห้าหมื่นสิ สบายมาก เหมางานสี่ห้าหมื่นนี่ก็เหมาได้เฮ็ดได้ครับผม บ่ได้ไปสองคันสามคันครับไปคันเดียวนี่แหละครับผม สายเดียวครับผมสายเดียวรถไถฟอร์ดคันนี้ พิกัดบ้านกะเอินครับผม อำเภอวังหินครับผมนี่ จังหวัดศรีสะเกษ รถไถฟอร์ดเฮาคันนี้ โอ้ โอ้ เอ้ย แต่ห่างหญ้ามันจองผานมานี่ครับพอแห้งแล้วครับผม ถ้ารถบ่แรงบ่ดีถ้าคนขับบ่ชำนาญดีๆเนี่ยบ่ ไปยากครับผมนี่ เสื้อนี่ ยิ่งรถเผาเดียวนี่แห้งแล้วเลยครับนี่แต่ว่าคนขับฝีมืออีหลี การตั้งหางตั้งหยังสิถือว่า ระดับหนึ่งเลยล่ะครับผม อีหลีผมบอกไว้เลย ถ้าสำเร็จเทื่อหนึ่งบ่ได้กินดอกแล้วเลยครับผม ถ้ารถไถน้อยบอกโอ้ยชิดซ้ายเลยครับผมนี่บ่ได้กินดอก หญ้าพัน ผานล้อมอ้อมล้อมอ้อมอยู่นี่ติครับนี่ เอ้ย ปาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งข้องโลด ก้อนขี้ไถล่มตูบพูบครับผม เอ้ย จังไดไถมวนไถดีไถงามแท้รถขายอาจารย์สุรชาติของเฮานี่ฮะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ยอดจองเข้ามาเรื่อยๆครับผมผู้ใดต้องการรถไถฟอร์ดก็อย่าลืมนะครับเด้อ บ่ว่าสิเป็นขายตามสภาพครับผม สองแสนกว่าขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย เข้าท่าปานเรือเว้ยเฮ้ย มึงติล่ะเฟืองหนาๆจั่งซี้หญ้าหลายๆเฟืองหนาๆนี่ก็ บ่มีย้านครับผม ก้อนขี้ไถนี่สาดปาดปาดๆไปเลยว่ะ โอ้ เออ โอ้ เอาปานนี้ได้บ่อาจารย์เฮา ไป พี่น้องเอ้ย บ่อยากโอละนอเลยมื้อนี้อยากโอละแน่พุ่นล่ะ ขนาดหญ้าหลายยังไถดีปานนี้ครับคันบ่มีหญ้าสิส่ำใดพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งติล่ะไร่ละสองร้อยห้าสิบหนึ่งลีลาระบบการไถเนี่ยกินขาดครับ หมอลำดีหมอลำดังจังสี่เลยครับผม มีแต่คนถ่าจองคิวครับ พ่อใหญ่นายบอกไปก่อนเลยว่าใจเย็นๆได้กันทุกคนครับเรียงคิวครับเรียงคิว ขนาดช่วงนี้บ่ทันได้พอปานใดนะครับ เรียงคิวกันไว้แล้วงานปีนี้น่าสิหลายกว่าปีหน้าครับผมโอ้อันมันน่าสิหลายกว่าปีที่แล้วบ่ผิด บ่ผิดบ่ผิด ขอโทษขออภัยหลายๆงานปีนี้น่า มันน่าสิหลายกว่าปีที่แล้วอยู่ผมบ่ผิดว่าหั่น เพราะว่าเบิ่ง จากลักษณะแล้ว บ่ว่าสิเป็นงานไถหรือว่างานม้างป่านี่ก็ ส่วนทั้งหนองหัวลิงนี่ก็ยังหลายครับผมยังมีแต่ป่าแต่ดง อันนี้ หน้าฝั่ง ทางทิศตะวันตกของบ้านกะเอินนี่ก็ อยากเป็นหน้าท่ามแหน่จักหน่อยเด้ครับ เห็นบ่ขี้ดินมันยังซุ่มยังเปียกอยู่ มันก็อยากเป็นหน้าลุ่มหน้าต่ำแหน่จักหน่อย มันบ่แม่นหน้าโคกหน้าสูงหน้าโน่นนะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นไปทางทางทางดงหนองหัวลิงนี่ก็ อยากหัวตัวครับอีพ่อเอ้ยมีแต่ป่าแต่ดงในทางพุ่นหน้าโคก มีแต่ดงอ้อยต้อย ต้นไม้ก็ยังหลายครับงานบุกเบิกหรือว่าสิเป็นงานดันงานหยังสิก็ น่าจะยังหลายครับผมเพราะว่า ดูจากอาการแล้ว สังเกตเบิ่งถ้าปีใดข้าวเป็นราคานี่คนก็สิปรับไร่ปรับนาหลายเด้อครับผม โอ้จักเว้าผิดเว้าถูกครับผมขอโทษขออภัยหลายๆ เทื่อก็ลิ้นพันกันอยู่ อ่าดีๆเด้ออาจารย์เด้ออย่าให้เสียยี่ห้อเฮาเพราะว่า ระบบการไถเฮาก็สมให้มันคำล่ำลือแหน่ สิบบ้านซ่าห้าบ้านลือเด้อครับผมรถไถฟอร์ดคันนี้หากินอยู่แถวบ้านกะเอินครับผม เขตอำเภอวังหินครับผม สามบ้านสี่บ้านก็มานำแต่รถไถฟอร์ดเฮือนพ่อใหญ่นาย จักสิมานำหยังกะดอกกะเดี้ยแท้ก็บอกว่าให้รอคิว รอคิวก็สิท่าว่าซั่นดนบ่ ไว้ดนแล้วครับดนดนบ่ได้ก็สิท่าว่าซั่นโอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อว่าซั่นดอก หมอลำดีหมอลำดังเฮา จวดขนาดเลย นี่ก็โอ้ย เอฟ ซี เพิ่นมานำอยู่หลายคนอยู่เด้เพราะว่าเพิ่นได้ใช้บริการแล้วเพิ่นก็ติดใจ เออ อาจารย์ใบใช้สมองขนาดได้ครับผมนี่ ไถนาหญ้าหลายๆนี่ต้อง เบิ่งติล่ะ อ่าเข้าประมาณสี่พันครับผมนี่สองพันหน้าบ่ได้เข้าเลยเพราะว่า เนี่ยมันห้าม เพิ่นก็สิไถตามระบบของเพิ่นล่ะ แล้วก็ต้องใจเย็นๆนำครับผมบ่ต้องฟ้าว ไถเรื่อยๆไถเรื่อยๆ จั่งใดก็แล้วแท้แน่นอนมื้อนี้ โอ้ โพดเถอะวะ จั่งซี้ติล่ะไถไถงามจั่งซี้ติล่ะจั่งว่าไปนาใดเพิ่นก็ติดใจเพิ่นก็บ่อยากให้หนีครับผม มีแต่ซี้ไปหน้าเรื่อยแหม บอกให้ไปเฮ็ดหม้องหั้นหม้องนี้ไปหน้าเรื่อยเปื่อยเนาะเจ้าของนาก็ได้เห็นแล้วติดใจครับผมเห็นฝีมือของอาจารย์ใบเฮา เพราะว่าเพิ่นผู้ใบนี่ได้ขับรถไถฟอร์ดตั้งแต่ออกโรงเรียนนะครับผม หนังสือก็บ่ค่อยได้ปานใดครับกอไก่กอกาก็บ่ค่อยได้เรียนเด้ เพิ่นก็พอ งุ่มๆปะปะๆซาวๆไปจั่งซั้นติพอเอียน เขียนออกอ่านได้นี่ล่ะครับผม แต่ว่าโอ้ แต่ว่าแกก็มีพรสวรรค์นะครับผมคือเพิ่นผู้ใบ้นี่เลามีพรสวรรค์มาทางนี้เดะ ถ้าคนส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ก็ เฮ็ดบ่ได้ ใจ ใจเลา มักรถอีหลี อ่าเวลาขึ้นขับเพื่อนเด้อครับผมขึ้นขับนี่ก็ อู้ยขับอยู่ผู้เดียวเบิดมื้อเช้าค่ำแหม ผมยอมเลยยอมเลยยอมเลย อ่าไถอยู่เบิดมื้อเช้าค่ำนี่ครับอยู่ผู้เดียวก็บ่ลงครับผม ผมละงึดหลาย นั่งจนดากเปียก แล้วเจ้าบ่ปวดคอบ่ปวดเอวบ่ปวดหยังเลยบ่ อุ้ยเลาก็เฉยๆอยู่ครับพี่น้องผมเลยว่าเจ้าคือเจ้าคืออยู่ได้ ขนาดผมอยู่จั่งซี้ผมก็ยังเมื่อยนำเนาะ อุ้ย เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง ก็ถือว่าฝีมือพอสมควร ถ้าแม่นมวยก็หาคู่ชกยากอยู่เพิ่นผู้ใบ้ เออ อุ้ยแตกหลาย เออ หญ้าหลายอีหลีครับผม แต่ว่าเพิ่นผู้ใบเพิ่นบ่ยอมเด้ เพิ่นสังหารเราเลยครับผม โอ้ยถ้าสมัยเทื่อหนึ่งบ่ได้กินดอกครับผมนี่แล้วเลยแล้วเลย แล้ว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  บอกเลยว่า ชิดซ้ายโลดสมัยส่ำหนึ่งนี่ เดี๋ยวปีนี้อ่าเดี๋ยวให้ ทุนได้ฮ้อนก่อนเดี๋ยวสิเปลี่ยนผานให้เลาใหม่อยู่เพราะว่า ผานก็สิเริ่มเบิดอีกแล้วครับผม สิเริ่มเบิดสิเริ่ม ไถบ่ค่อยม่วนปานใดแล้วล่ะแต่ว่าก็ ใช้ความพยายามนะครับผม เพราะว่ามันได้รับปากกับคุณพ่อเพิ่นแล้ว ถ้าเฮ็ดได้ก็คือเฮ็ดได้ถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็คือบอกว่าเฮ็ดบ่ได้ มีหลายหม้องหลายบ่อนใดที่ว่า เพิ่น มาบอกงานไว้หรือว่า เออ หรือว่าพวกกัน ค่ายรถไถน้อยเพิ่นไป แหกหมานไว้ล่ะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็หนีไปซื่อๆครับผม แล้ว ก็บ่แล้วเพิ่นผู้ใบ้คือเก่า เดี๋ยวเพิ่นก็ได้มาบอกมากล่าวมาหากันอยู่เรื่อยๆแล้วครับผม ทีมงานรถไถฟอร์ดเฮาก็เอ้า พญานาคก็จำเป็นล่ะครับเพราะว่ามันคนบ้านเดียวกันเนาะอย่างน้อยๆก็คนบ้านเดียวกันครับผม ต้องเฮ็ดให้กันอยู่แล้วล่ะ แต่ว่า อ่าขอบอกคำเดียวนั่นล่ะให้รอคิวเท่านั้นล่ะ คิวยาวครับคิวยาว รถไถฟอร์ดของเรานี่ รับประกันคุณภาพครับผม ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ หม่องใดบ่ดีบ่งามติเอาเลยครับผมระบบการทำงานนี่ มื้อวานนี้มื้อก่อนก็ เหมาดันดินครับผม แต่ว่าบ่บอกราคาบอกคำเดียวว่าหลักหมื่นครับผม เฮ็ดสายเดียวครับ โอ้ย รถแห้งได้ใจครับผมอาจารย์ใบเต้นทับๆเลยรถเต้นโด่งๆเลยครับผม รถก็แห้งก็ยังคนก็ดีคนคนขับก็ดีรถก็แห้งครับผมเอ้ย ดันเอาจนว่า ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อหรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม